สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ สองห้าหกเนาะ วันนี้รถใหม่ออกศูนย์เนาะ อ่านี้เพิ่งเจอมาครับ อันนี้ ดี แฮกเกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาติดตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ มาติดหน้าร้านเลยนะครับ รถ รถใหม่เลยครับ เพิ่งออกวันนี้เนาะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เกือบ เก้าหมื่น เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ สี่สิบสาม กิโลนะครับ สี่สิบสาม กิโล เพิ่งออกวันนี้เลยเนาะ อ่า มาติดตอนกลางคืนเนาะ สิบเอ็ดโมง อ่า ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจเนาะ แทงปุ๊บ บิด รูกุญแจเลยพัง เขาเลยสตาร์ทรถไปเลย อ่า ดังนั้นเรารู้แล้วว่าเขามาแทงรูกุญแจรถเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยเลยครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊ก เดี๋ยวผมจะเอารีโมท น้ำเลยครับ ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย แต่ขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะ ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจ เดี๋ยวผมจะบิด ผมจะบิดพร้อมสตาร์ทนะครับ น้องลองบิดพร้อมสตาร์ทกับเรา เดี๋ยวให้เจ้าของบิดนะ ผมจะเอารีโมทออก อ่ะ บิดเลยครับ บิดเลย บิดปุ๊บ ดึกแล้วนะครับ มันจะร้องไม่หยุดจนกว่าจะมาปลดล็อกเนาะ อ่า เราจะมาสั่งสตาร์ทกันนะครับ กดปุ่มไฟฟ้าที่รีโมทกดสองครั้งนะครับ รถติดเลย อ่า ให้ดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเรานะครับ ให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถกระดับเนาะ กันขโมยราคา พันสองร้อย นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ เฟซ เฟซบุ๊กผมนะครับ พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถนะครับ ก็ search ไปเลยร้านกันขโมยรถเนาะ เป็นกลุ่มปิดเนาะ เดี๋ยวไปรับเข้ากลุ่ม ก็วันนี้ติดไปคันเนาะ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหก เนาะ ก็มาติดหน้าร้านนะครับ ตอนกลางคืน สิบเอ็ดโมง โอเคครับ ขอบคุณครับ